สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้หยกมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้ว คันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะหยกหยิบมารีวิวให้กับลูกค้าในช่องของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยค่ะ ลูกค้ากับคันนี้เลยเนาะ Toyota New Fortuner นะคะ สองจุดสี่ ขับสอง ดิสเบรก สี่ล้อ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้มาพร้อมกับตัวรถสีดำนะคะ ไฟหน้าของเขาคือโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ เป็น แอล อี ดี คู่หน้าแบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ทางด้านของกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้มีโลโก้ Toyota ตรงกลางแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวรถคือสภาพที่ได้มาสวยงามมากๆเลยนะคะเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยเนาะอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันสิบแปด ปีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่ายางยังดอกแน่นๆนะคะ แล้วก็แม็กอลลอยขอบ สิบแปด แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกเป็นสีดำเนาะสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ ตัวนี้ อ่าที่จะเปิดของเขาบ้างนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้ง สี่ บานเลยเนาะมี smart keyless ให้แล้วเรียบร้อยแค่มีกุญแจใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวทางด้านของกระจกก่อนเลยเนาะตัวนี้กระจกเป็นแบบออโต้ไฟฟ้าสี่บานเลยนะคะ central lock มีพร้อมนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวเบาะของเขาจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยเนาะมีปุ่ม push start หรือว่าปุ่ม engine start ให้นะคะ แล้วก็ตัวฝาหลังของเขาเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้อ่าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ด้านบนเป็นลายไม้เนาะตัวนี้ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยยังสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายรวมไปถึงสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็มีตัว paddle shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีให้พร้อมนะคะ ส่วนตัวด้านเรือนไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ ไมล์รับมาจากมือเจ้าของเก่าแบบนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเนาะอย่างที่หยกได้บอกไป หน้าจอของเขานะคะเป็นแบบอ่า ดี วี ดี ทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นแอร์แบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ ด้านหน้ามีที่ชาร์จแบตให้ สอง จุดด้วยกันเป็น power outlet หนึ่ง รู แล้วก็สาย ยู เอส บี หนึ่ง รูนะคะ มีช่องสำหรับวางแก้ว สอง ช่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเป็นแบบออโต้เนาะ มี Eco Mode และ Power Mode ให้รวมไปถึงการลื่นไถลการลื่นสะบัดค่ะ ช่วงนี้มีฝนตกนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานกันได้นะคะ มาต่อที่ด้านหลังห้องโดยสารบ้างนะคะ ตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเดินด้ายสีขาวแบบนี้ตัวเบาะนะคะ ตัวนี้คือสภาพที่ได้มาลูกค้าคือไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ในส่วนของเบาะห้องโดยสาร แล้วก็มีพรมให้นะคะ แบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้อีก สอง จุดด้วยกันนะคะ มาต่อทางด้านของเพดานกันบ้างนะคะ ตัวนี้เพดานมีแอร์ราวให้สามตอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารนะคะ ด้านหน้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบก็ สามารถลบออกกันได้นะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวดอกยางนะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบแปด แต่ว่าดอกยางยังแน่นๆเลยเนาะไมล์เขาอย่างที่บอกไปเนาะว่าน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็ปี สองพันสิบแปด จะได้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังกันเลยนะคะ แล้วก็มาต่อที่ด้านหลังกันบ้างลูกค้าด้านหลังนะไฟห้องอ่าขออภัยค่ะ ตัวชุดยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านหลังของเขาคือกว้างมากๆนะคะสำหรับรถเจ็ดที่นั่งลูกค้ามีมีพรมให้เนาะรอบคันอย่างที่หยกได้บอกไป ตัวเบาะสามารถพับแขวนแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพับลงมาใช้งานก็ได้นะคะ นั่งได้ทั้งหมดเจ็ดที่นั่งด้วยกันครอบครัวขนาดใหญ่มีคันนี้คันเดียวครบจบแน่นอน ฝาท้ายของเขาปิดเปิดอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยเนาะแล้วก็ตัวกล้องหลังนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านของไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ light guiding เรียงเส้นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัวรถสีดำลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ได้เป็นตัวรถสีดำแล้วก็ ดิสเบรกสี่ล้อปี สองพันสิบแปด ไม่ขับใช้ไปน้อยมากๆเลยแบบนี้ลูกค้าทักหยกเข้ามาได้เลยนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่อยากจะพลาดนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่านัดดูรถนัดทดลองขับกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คันด้วยกันนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ